สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทั้งหลายวันนี้นะคะ เจอกับรายการของรสาเอง Holy Hand ค่ะ
ว่าขนมของเราต้องอร่อยมากๆแน่เลย
สวัสดีค่ะ
อ่ะ
ก็
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะขอยึดรายการคืนค่ะ
อันนี้จะเป็น Oreo เค้ก
โอริโอ
ที่แบบว่าทุนน้อยมากแล้วก็เรามี Oreo อยู่ในบ้านเนี่ยแหละเนาะเดี๋ยวเราลองลองเริ่มทำกันไหมพอได้สักประมาณนี้เราก็จะปาดหน้าให้มันเนียนๆให้มันทั่ว รอบๆพร้อมกับความบันเทิงจากเบล
ปาดให้เนียนหน้าเบลนะ
เบลอ่าปาดให้มันหน้าเบล
ตอนนี้หน้าปุมาก แค่นี้พอละกัน
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทั้งหลายวันนี้นะคะ เจอกับรายการของรสาเอง Holy Hand ค่ะเดี๋ยววันนี้รสาจะมาสอนวิธีการทำขนมเค้กอร่อยอร่อย
ว่าขนมของเราต้องอร่อยมากๆแน่เลย
สวัสดีค่ะ
อ่ะ
ก็
สวัสดีค่ะสวัสดี
สวัสดีค่ะขอยึดรายการคืนค่ะ ขอขอมีที่ทำมาหากินนิดนึงแหมถ้าสมมติว่าพี่รสามาทุกเทปเนี่ยก็คือจะไม่มีคนดูเบลเลยนะคะ เพราะว่าทุกคนจะได้สาระมากแล้วเราก็จะแบบตกกระป๋องแน่ๆเลย
แน่นอน
อุ๊ยอุ๊ยวันนี้พี่รสามีอะไรมาให้ทำสนุกสนุกอีกแล้ว อันนี้คืออะไรคะ
อันนี้จะเป็น Oreo เค้ก
โอริโอ
ที่แบบว่าทุนน้อยมากแล้วก็เรามี Oreo อยู่ในบ้านเนี่ยแหละเนาะเดี๋ยวเราลองลองเริ่มทำกันไหม
อันนี้คือทำทำเป็นเค้กปอน
ใช่เป็นเค้กปอนเลย
แล้วแล้วคือเอ่อสามารถที่จะเอาไปให้เพื่อนก็ได้ใครก็ได้
วันเกิดเราไม่รู้จะทำเค้กอะไรเราไม่มีเตาอบใช่ไหมเรามีแต่ตู้เย็นเราใช้ตัวนี้เลย Oreo No Bake
ก็คือไม่ต้องใช้เตาอบไม่ต้องใช้ไมโครเวฟไม่
ไม่ต้องใช้อะไรอีกอะเออแค่นี้ละกันแค่นี้มันก็ดีแล้วอะ
ถ้ามีเตาเตาแก๊สก็ใช้เตาแก๊สเพราะว่าเอาไปละลายช็อกโกแลตแค่นั้น
เออถ้าไม่มีก็เอาไปตั้งตากแดดไว้ประมาณห้านาทีอะใช้ได้
ง่ายมาก ใช่แล้วอืม
โอเคทำเลยดีกว่า
เราต้องเอาอย่างนี้ไหมคะ
เอ้ยไม่ใช่ดีของเรา
อย่างนี้เหรอทำไงคะ
ทั้งชิ้นเลยทั้งชิ้นเลยทั้งครีมเลยค่ะทั้งครีมเลย
ทั้งชิ้นเลยเหรอ
อันนี้คือจุ่มลงไปเลย
จุ่มลงมาอย่างนี้ ตัวนี้จะเป็นตัวที่พี่รสาชอบจริงๆแล้วก็เราก็จะทำไปแจกงานวันเกิดของน้องๆเพื่อนๆอะไรอย่างเงี้ยตลอดเลย
และพิเศษมากกว่านั้นครับพี่รสาเบลก็จะก๊อปปี้สูตรของพี่ไปทำเองด้วย
โอ๊ยแน่นอนเรียบร้อย
เรียบร้อยจดจดหมดเรียบร้อยแล้วนะคือต่อไปนี่พรุ่งนี้นี่วางขายเลยนะ
ใช่แต่บอกเลยว่าไม่หวง สิ่งเหล่านี้ไม่หวงเพราะว่าอะไรรู้ป่ะเบล เมื่อเราได้แบ่งปันพรสวรรค์ให้กับคนอื่นใช่ป่ะเรารู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่ดีและเป็นประโยชน์ต่อคนอื่นอ่ะเราไม่ต้องมานั่งหวงหรอกเราให้เขาไปเถอะ
ค่ะ เดี๋ยวก่อนประเด็นคือแพ้ไปฝั่งนู้นค่ะแฟนเขา ดูหน้าความภูมิใจของแฟนเขา
โหยที่อ้วนทุกวันนี้ก็เพราะเนี่ยแหละพี่นี่แหละ
คือเมืองไทยเนี่ยเหมาะกับการที่ต้องใส่เจลาติน
ใช่เพราะว่าอากาศบ้านเรามันร้อนยิ่งถ้ามันร้อนแบบนี้นะขนมของเราถ้าเราจะขนส่งเนาะ มันก็จะต้องละลายใช่ไหม
มีบอกวิธีขนส่งอีกต่างหากนะคะ
เราจะใช้ Whipping Cream ที่เหลือนะคะเทปาดลงไปในหน้าเค้กชั้นบนทั้งหมดเลย
มา
พอได้สักประมาณนี้เราก็จะปาดหน้าให้มันเนียนๆให้มันทั่ว รอบๆพร้อมกับความบันเทิงจากเบล
ปาดให้เนียนหน้าเบลนะ
เกอร์ลี่อ่าปาดให้มันหน้าเบล
ตอนนี้หน้าปุมาก แค่นี้พอละกัน อันนี้คือได้แล้วนะคะ เสียงสองมาได้แล้วนะคะ คือ เสร็จแล้วสวยงาม
เสร็จเรียบร้อย เดี๋ยวเราก็เอาไปแช่เย็น
คืออันเนี้ยอันเนี้ยคือพอแช่ก็เสร็จเลย
พอแช่ พอมันมันเซ็ตตัวเรียบร้อยแล้ว เราก็ต้องเอาออกมาราดช็อกโกแลตอีกรอบหนึ่ง
หรือถ้าเราไม่ราดช็อกโกแลตเราราดพวกสตรอเบอรี่อะไรอย่างงี้ได้
ได้หมดเลยสตรอเบอรี่อยากราดเป็นแยมผลไม้อยากเอาผลไม้สดเป็นพวกกีวีสตรอเบอรี่ตัดวาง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 โรยน้ำตาลไอซิ่งก็ได้
เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะพี่ตั้ม
มันหลากหลาย
เป็นไงล่ะ ป่ะ
ในระหว่างที่เรารอเค้กเซ็ตตัวเราก็เอา ช็อกโกแลตที่แต่งหน้ามาละลายก่อนเป็น chocolate com compound ธรรมดา
ใช่ compound dark chocolate หรือเราจะใช้เป็น white chocolate ด้วยก็ได้นะคะ แต่วันนี้เราจะใช้เป็น dark chocolate
เบลว่ามันน่าจะเซ็ตตัวแล้วล่ะ เดี๋ยวเบลเอาเค้กเค้กเค้ก
เค้กที่เราทำ ออกมาได้เลย
อันนี้คือเราวางอย่างนี้เลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะแล้วเราก็ดันมัน
ค่อยๆดัน
ค่อยๆดันลงไป สวยงามเนาะ
ใช่ อ่ะโอเคงั้นเราก็เอาออกนะฮะ
ทีนี้ เราก็เอาวางหลังจากนี้คือเราจะต้องเอาช็อกโกแลตเนี่ยช็อกโกแลตเนี่ยราดมัน เราจะให้มันแบบว่าเยิ้มลงมาขอบๆแค่นิดเดียวพอ
โอ้ยดีงาม แล้วเราก็แต่งเพิ่มอีกนิดหน่อย
อ่า
คือ คือชอบกินหนมอะไรก็ใส่ลงไปเยลลงเยลลี่ใส่ได้
ใส่ลงไปแบบใช่ใส่ได้หมดเลยค่ะเข้าค่ะแล้วแต่ความชอบของเราเลยทุกอย่างนะคะ
มัน มันเข้าไหมคะ เสร็จแล้วค่ะ เย้ ตัดเลยได้ไหมคะ
ตัดเลยค่ะเราอยากเห็นเหมือนกันว่าเนื้อข้างในเค้กของเรามันจะสวยงาม
ให้เบลตัดแน่ใจ
แน่ใจปะล่ะพี่ก็แน่
แด่ แด่แด่ มามา
ทำไมเราชอบยั่วจังเลยอะ สรุปก่อนสรุปจบ
อ๋อสรุปนะคะ อ่าเมนูนี้ชื่ออะไรนะ
เมนูนี้ชื่อ Oreo No Bake
No Oreo no bake no bake ก็คือไม่อบเป็นเค้ก Oreo ถ้าสมมติว่ามีแค่แบบว่าตู้เย็นกับของแค่เนี้ยก็สามารถที่จะทำเค้กให้เพื่อนได้แล้ว
แล้วอีกอย่างหนึ่งคือมันทำง่ายมากใช้เวลาไม่เกินครึ่งชั่วโมง
ใช่ค่ะ ไม่เกินครึ่งชั่วโมงเลยแป๊บเดียว
ถ้าสมมติถ้าสมมติว่าคนเขาแบบอยากเขาไปเรียนกับพี่รสานี้ก็ทำได้ใช่ไหมคะ
ทำได้ทำได้เลยเดี๋ยวพี่รักษาจะสอนให้
อืม อ่ะเดี๋ยวเราจะเรียกคนมาชิมแต่ก่อนที่จะแบบเรียกคนมาชิมเนี่ยจะบอกก่อนว่าเดี๋ยวคราวหน้าจะให้พี่รสามาช่วยทำขนมมีเมนูอย่างอื่นที่แบบ
ยังมีเมนูเด็ดอีกเยอะเลยต้องติดตามนะเดี๋ยวทริปหน้าคลิปหน้าเบรกหน้าหรืออะไรวะ
ค่ะ เบรกหน้าค่ะ
ช่วงหน้า
เทปหน้า
เทปหน้า
เก็บ <laughs> ไม่สนใจด้วยไม่สนใจว่าผิด
เทปหน้าพี่ละสาจะมาบอกสูตรขนมอีกเยอะแยะมากมายแล้วก็เป็นสูตรขนมที่อร่อยด้วยเช่นกันนะคะ
อื มว้าว
แล้วก็ไม่ต้องงอเตาอบอีกแล้ว
อืมไปแล้วนะฮะบ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะ
บ๊ายบายสวัสดีค่ะ
<laughs> กินเถอะเบื่อแล้วอ่ะ
เอาเอาจริงนะพี่พี่นั่งมาทุกเทปนะ
ตามพี่ตั้มเออจริงๆนะมาทุกเทปเนาะ
เนาะ
<laughs> เอาจริงๆ
ขนมอร่อยอร่อย
ไม่เป็นไรเดี๋ยวโบไปร้องเพลงแล้วพี่ก็มาทำขนมเออดี
เออ สลับกันไปเลยค่ะ
<laughs> จริง มากินกิน
นี่อันนี้อร่อยจริง
กินอันนี้อร่อยจริงกิน
ชอบ
อร่อยไหม